เรื่องราวของวงการฟุตบอลต่างประเทศนั้นยังมีอีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับคือเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ที่แมนยูไนเต็ดนั้นชนะอาร์เซนอลไป 3-2 นะครับเป็นภาพของหลุยส์ฟานฮาวนะครับที่เข้าไปต่อร้องต่อเสียงกับผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ลงไป action นะครับเป็นท่านอนเลยนะครับประมาณว่าลูกทีมเขาโดนกระทำนะครับและเขาลงไปนอนบนพื้นสนามหญ้าให้เห็นเลยนะฮะก็ถือว่าเป็น action ที่ทำให้แฟนบอลต่างๆนั้นแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็นำไปล้อเลียนกันยกใหญ่เลยนะครับฟานฮาวนี่ปกติแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งนะครับไม่ค่อยออกมาแสดงกริยาอะไรแต่เมื่อวานนี้อาจจะสุดทนจริงๆนะครับสำหรับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับทีมของเขาที่เป็นภาพล้อเลียนที่บรรดาแฟนบอลนั้นใช้ภาพตัดต่อทำให้ฟานฮาวนะครับจะเห็นว่าหลายๆที่หลายๆสถานที่หลาย action ที่ฟานฮาวทำนั้นต้องบอกว่าทำให้แฟนบอลสร้างรอยยิ้มได้เหมือนกันนะครับ เป็นอาการที่น่าสนใจสำหรับฟานฮาวนะครับอย่างที่เรียนไปว่าปกตินั้นไม่ค่อยที่จะแสดงอาการนะครับไม่รู้ว่าการแสดงอาการครั้งนี้จะเป็นการแสดงอาการครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเพราะว่าไม่แน่ว่าจะได้คุมแมนยูไนเต็ดต่อไปหรือไม่นะครับ